สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้าโตโยต้าอัลพาร์ดเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับสี่เส้นนะครับติดตั้งพร้อมกับล้อใหม่นะครับขนาดยางที่ใช้นะครับในวันนี้เป็น สองสี่ห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับเลือกใช้เป็นยางโตโยทันพาร์ด แอล ยู สอง นะครับตัวนี้นะครับใช้งานกันมากๆนะครับในโตโยต้าอัลพาร์ดนะครับ เป็นยางแบบนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นครับโครงสร้างแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้ยาวนาน เกาะถนนดีทั้งทางเปียกและทางแห้งและระยะเบรกสั้นมากๆนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากใช้ยางตัวโตโยทันพาร์ด แอล ยู สอง นะครับ กับรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดหรือจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนๆนะครับหรือจะเป็นยางขนาดใดรุ่นใดยี่ห้อใดลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองของเราดูแลครบจบในที่เดียวนะครับทั้งการติดตั้งถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ให้แบบครบนะครับเรียนเชิญนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ